สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียร์วันที่สามกรกฎาคมหกสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อากาศครึ้มแล้วก็ฝนตกแต่เช้าเลยครับผม
งามคักเนาะ
สีเขียว
ค่ะ
สีเขียวนี่สีแห่งความเย็นตาครับผม
โอ้ผู้ใดก็มักเนาะ
คลายเครียดได้แม่น
ใครเครียดได้อีหลีค่ะท่านผู้ชม
ครับ ยิ่งขึ้นไปเทิงภูเขานะ
โอ้ค่ะ
<laughs> คลายเครียด
คิดฮอดนครนายกเนาะ
ครับ
คิดฮอดจังหวัดกาญจนบุรีที่เคยไปค่ะท่านผู้ชมภูเขาคิดฮอดเขาใหญ่อยากไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลขไม่น่าลงทุนเลขมักไผมักมั่นค่ะให้เฉพาะ เอฟ ซี ที่เพิ่นมักเลขดับเขามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะ
ครับ
ค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นบ่มักพี่น้องเห็นว่าเลขไม่น่าลงทุนหรือเลขดับพี่น้องเลื่อนผ่านไปเนาะ
แม่น
มันสิเฮ็ดให้เสียโอกาสค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะเว้าตรงๆจังซี่ล่ะค่ะแต่ว่าก็มีเขามาคือเก่า
แม่น
ค่ะเขามีเขามาก็คอมเมนต์นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมนานาจิตตังน่ะเนาะ
ตั้งหน้าตั้งตาคอมเมนต์เลยเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้ฟังน้ำเชียเว้าเลย
<laughs> ฟังอยู่เถาะแต่ว่าเพิ่นก็คอมเมนต์คือเก่า
<laughs> โอ้ ครับ
ค่ะคอมเมนต์คือเก่าอันอันใดเพิ่นสบายใจก็เฮ็ดเนาะ
ครับ
ก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขดับนี่อ่า เอฟ ซี แฟนคลับเลขดับนี่หลายมากเพิ่นขอมาน้ำเชียก็จัดให้เพิ่นบ่ว่าสิเข้าสิหลุดมันก็เป็นคือเลขเกิดลงไปเลยมีหน้าที่ลงเพิ่นเพิ่นบอกมาจังซี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถึงได้ลงให้เพิ่นต่อเนื่องค่ะนี่ล่ะค่ะโอ้หน้าตรงนั้นเขียวคักเนาะท้องเนี่ยเบิ่งหน้าพ่อใหญ่คือเหลียงแต่กี้หน้าพ่อใหญ่เขียวบัดกลายเป็นเหลียงนั่นค่ะท่านผู้ชม
หญ้าหลายเนาะ
หญ้าหลายอีหลี
หญ้าคือผือพี่น้อง
อืมค่ะขอบคุณข้อมูลตัวเลขเด้อค่ะท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลตัวเลขดับอ่ะพี่ประกายอาจารย์ผู้เก่ามาเชียร์เนาะพ่อสำเนียงค่ะ
ครับผม ครับ
พ่อสำเนียงค่ะท่านผู้ชมอัน เอฟ ซี ว่าตามพ่อหลองให้แน่เด้อห้ามทิม
ครับผม
<laughs> บ่มีทิมเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเก่ามาเชียร์ยังบ่ทันได้ตามค่ะเอ่องวดนี้อาจจะมีเซียนใหม่เข้ามาแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่างวดว่างหันนี่เพิ่นเข้าศูนย์สามตรงๆ
ครับ
แล้วก็เลขติดบนเพิ่นเดินดีมากค่ะเบิ่งมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมอาจจะมีแทรกเข้ามาแน่ค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันนี่เอาอยู่
เอาอยู่ทุกสำนักทั้งบนทั้งล่างครับ
บ่มีสิบหน่วยเลยเนาะ
แม่น
<laughs> บ่มีสิบหน่วยแบบว่า อาจารย์ผู้ ก็ไปอยู่หลักสิบจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ ป๊าดว่าหันนี่เก่าดังมากดิบน
แม่น
โอ้อาจารย์ผู้นี่ ค่ะพอสำเนียงก็เอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมที่ดังที่สุดว่าหันคือเจ็ดสอง
ครับ
ค่ะพอสำเนียงเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสองบ่ว่าสิบนหรือสิล่างค่ะเอาอยู่ค่ะ อันนี้เสนอเป็นเพียงแนวทางเลขมักไผมักมั่นเนาะ ค่ะ ตัวนี้บ่ได้ลงค่ะท่านผู้ชมนี่แต่ว่าปกตินี่สิลงทุกงวด สิลงทุกงวดลืมค่ะท่านผู้ชมลืม ค่ะของอาจารย์ภูนไหมค่ะ
ครับ
ของอาจารย์ผู้บนพี่น้องก็จะรู้อยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นจะมีดับอีก
ตะกี้ แม่น
เอ่อสามตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็เลยเรียกเป็นเด่นค่ะเดินดีมากค่ะ ปกติน้ำเสียกับเก่ามันเสียสิลงตลอดงวดว่างหันมันลืมค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษหลายๆค่ะ เข้าสามเซย
แม่นเข้าหลักหน่วยเลย
ค่ะ เอางวดนี้บ่ลืมค่ะท่านผู้ชม อันงวดนี้บ่ลืมค่ะ นี่ค่ะมาเบิ่งบนก่อนเนาะงวดนี่นี่ค่ะ พอสำเนียงคนดับหกหลักสิบกับหลักหน่วยหลักร้อยไปได้พี่ประกายดับหนึ่งค่ะ ดับหนึ่งหลักสิบค่ะท่านผู้ชม ค่ะหลักหน่วยไปได้ ค่ะ อาจารย์ผู้ดับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดไปแล้ว ค่ะแต่ว่าถ้าพี่น้องมัก มักเจ็ดจังสิ ก็เจ็ดหนึ่งได้จังสิเนาะ
ครับ
อาจารย์ผู้ดับทุกหลักคือแปดค่ะท่านผู้ชมแปดไปแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะเทียบควบคู่ให้เบิ้งทั้งบนทั้งล่างงวดว่าหันเพิ่นมาแบบใด เอามาเบิ้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดมาเบิ้งล่าง อาจารย์ผู้ดับหกค่ะ เก้ามาเชียร์ดับห้าค่ะถ้ามักกะจัดเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าชุดใหญ่ชุดเต็มล่อพอชลบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะเลขดับค่ะประกบคู่ ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งเลขตัวนี้เด้อค่ะบัดนี้เลขตัวนี้ของอาจารย์ผู้ค่ะ เลขตัวนี้ของอาจารย์ผู้ หนึ่งสองสาม ค่ะหนึ่งโอ้ขอโทษค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสองห้า
สองห้า
หนึ่งสองห้าค่ะ เอาเถ่า เลขบนนั่นปะ หนึ่งสองห้า ผ่านหมดตัวเนี่ย
แม่น
เอ้ยนี่เด้
ไปหลักหน่วยได้เนาะ
แม่น
ไม่แน่
มาเนี่ย แต่ว่ายากสุดที่เถ่าคันว่าดับหรอกคือดับคันว่าหลุดมันก็หลุดไปเลยเด้ ของพี่ประกาย แต่ว่าก็มีอยู่ว่าไปไปหลักกับหน่วยเนาะ
แม่นครับ
มีหน่อยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ สองกับหา
แม่นสองกับห้าบน
ที่ว่าบ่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 มีดับจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ไปเบิ่งอยู่ไสมาก็สิมาเบิ่งแต่ว่าของอาจารย์พูดตัวนี้บ่บ่พลาดนะ
ครับต้องมีให้เห็นครับ
อืมอยู่สิบกับหน่วยเนาะค่ะท่านผู้ชมบางเที่ยก็กอดข้อกันมาก็มี ตามแต่พี่น้องเห็นนี่เอามาสรุปแล้วค่ะท่านผู้ชม สรุปเลขไม่น่าลงทุนนี่ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนี่บนนี่ล่างค่ะ มักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาอันนี้คือตัวเด่นของอาจารย์ผู้ค่ะ ต้องติดบนเนาะ
ครับ
ค่ะหนึ่งสองห้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสองห้าคืนนี้เจอกันเด้อค่ะ เลขของพ่อน้องพี่ค่ะพ่อน้องพี่นะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะงวดว่าหันเพิ่นกะดับอยู่หมด
แม่น
ค่ะบ่มีให้เห็นเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสี่สำนักเลขบ่น่าลงทุน แต่ว่าก็ยังรอพอชลบุรีอีกค่ะ ชุดประกบคู่ราง เลขประกบคู่อันนี้เป็นเลขตัวเดียว
ครับ
ค่ะ เลขตัวเดียวมื้อแลงมาเจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขพ่อน้องพี่ค่ะ พี่น้องก็รอว่าให้ปล่อยได้เร็วจัดไปค่ะท่านผู้ชม ขอมาจัดไปค่ะเพิ่นเฮ็ดให้แล้วค่ะ
ครับ
มื้อแลงจะข่อยมาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขพี่สาวหาดใหญ่สายน้ำเชียแต่ตองวดค่ะท่านผู้ชมอุ้ยสวัสดีสายน้ำเชียวันหวยออกเขาตะวิ่งเนาะ
แม่นครับ
เขาตะวิ่งค่ะเขาตะวิ่งค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพี่สาวหาดใหญ่นี่แน่นอนดิเถอะงวดนี้มือแรงอาจจะได้เด้อค่ะ พี่สาวหาดใหญ่มือแรงกะ อาจจะเป็นมืออื่นจังสิแม่ปอยเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่สาวหาดใหญ่สิส่งไลน์ไปถามเพิ่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้ไปค่ะ กับกับสายน้ำเสียปล่อยต่องวดงวดว่าหันเข้าหมดดิค่ะศูนย์มาส้นศูนย์แม่
แม่น
ปาดค่ะศูนย์สองงวดติดเนาะเถ่าแม่
ครับ
เข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม พี่สาวหาดใหญ่ค่ะ
น้ำเชี่ยก็สอบศูนย์อีกเนาะ
โอ้น้ำเสียสอบศูนย์ค่ะโอ้งวดนี้งวดนี้ก็ยังมักศูนย์อยู่เลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิมาบอกความฝันให้ เอฟ ซี ฟังอยู่อ๋อสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมฝนตกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ